สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวบ้านกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีบ้านเดี่ยวนะคะ เนื้อที่ 50 ตารางวามารีวิวนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็ เป็นบ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ มีแอร์ 2 ห้องนอนนะคะ ค่ะโซนหน้าบ้านนะคะก็มีบริเวณกว้างนะคะ สามารถที่จะจอดรถได้ประมาณ 2 คันนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่ มีต้นไม้ต้นหญ้าเล็กๆนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปลูกเป็นพืชผักสวนครัวได้นะคะ ตรงนี้เป็นพื้นดินนะคะ ก็จะไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ ค่ะโซนโถง หน้าบ้านนะคะ ก็ โถงกว้างนะคะ ส่วน โถงนี้นะคะจะไม่มีแอร์นะคะ แล้วก็บ้านทั้งหลังจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ติดเหล็กดัดนะคะ รอบบ้านเลยนะคะ หน้าต่างประตู ทุกบานนะคะ ก็จะติดเหล็กดัดนะคะ ส่วนห้องนอนห้องแรกนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ติดแอร์นะคะ จะมีห้องที่ติดแอร์เพียง2ห้องเท่านั้นนะคะ ห้องนี้จะไม่ได้ติดแอร์ ค่ะก็จะเป็น ห้องทุกห้องที่มีหน้าต่างนะคะ ก็จะติดเหล็กดัดแล้วก็มุ้งลวดนะคะ ใส่มุ้งลวดทุกบานนะคะ ติดเหล็กดัดทุกบานนะคะ ห้องก็กว้างขวางนะคะ พื้นกระเบื้องก็ปูสีเรียบดูสะอาดตานะคะ โซนซ้ายขวาก็จะเป็นห้องนอนอีก2ห้องนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะ ติดแอร์นะคะ ห้องนี้จะติดแอร์นะคะ ห้องนอน ส่วนซ้ายขวานี้จะติดแอร์2ห้องนะคะ หน้าต่างก็จะติดเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะ แล้วก็ในห้องนี้นะคะ ห้องน้ำเป็นห้องที่แชร์ห้องน้ำกับห้องครัวด้านนอกได้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำที่เปิดประตู2ฝั่งได้นะคะ สำหรับห้องน้ำก็เป็นห้องที่ปูกระเบื้องพื้นสีครีมดูสะอาดตานะคะ ประตูอีกด้านหนึ่งนี้นะคะ ก็สามารถเปิดที่จะแชร์ไปห้องครัวได้นะคะ อันนี้นะคะก็เปิดออกมาห้องครัวได้เลยนะคะ อันนี้โซนครัวก็ จะติดเหล็กดัดมุ้งลวดเช่นเดียวกันนะคะ สีพื้นกระเบื้อง ในบ้านหลังนี้ทั้งหลังก็จะเป็นสีครีมทั้งหลังนะคะ เป็นสีโทนเดียวกันเนาะ ค่ะนี้ซิงค์โซนครัวซิงค์ล้างจานนะคะ ประตูด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะติดเหล็กดัด มุ้งลวดเช่นเดียวกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็มีปั๊มน้ำแล้วก็แท้งสำรองน้ำ ในพื้นนะคะ ก็จะมี แท้งขนาดใหญ่นะคะสำรองน้ำบริเวณหลังบ้านก็มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ เป็นพื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็จะปูกระเบื้องด้านหลังทั้งหมดนะคะ รอบๆบ้านก็จะเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ จะมีพื้นที่ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ไม่ไกลจากถนนเพชรเกษมนะคะ เพียงประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะ เดินทางไป ทะเลก็ประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากเซเว่นประมาณ 800 เมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองหัวหินนะคะ ก็ประมาณ ห่างจากตัวเมืองหัวหินนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ ประมาณ 3 กิโลนะคะ โซนนี้จะเป็นโซน ซอย 6 บ่อฝ้ายนะคะ ก็ไม่ไกลจากปั๊มปตท.แล้วก็ไม่ไกลจากร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ 50 ตารางวา ก็ขายในราคา 2.7 ล้านนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้จะให้เช่าด้วยนะคะ ในราคา 12,000 บาทนะคะ ก็ในโซนห้องต่างๆนะคะ ก็จะไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ เป็นบ้านโปร่งโล่งสบายนะคะ ก็สามารถที่จะตกแต่ง ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ หน้าบ้านก็มีบริเวณกว้างขวางนะคะ จอดรถสะดวกสบาย ถนนหน้าบ้านก็กว้างนะคะ เพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ก็ เงียบสงบนะคะ บรรยากาศดีนะคะ โซนนี้ สนใจก็สามารถติดต่อเบอร์ท้ายคลิปได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามหรือว่าเยี่ยมชมบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว ก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ มีรั้วกำแพงรอบบ้านนะคะ ถนนหน้าบ้านเป็นคอนกรีตนะคะ ก็ กว้างขวางนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์ที่ให้ไว้ท้ายคลิป หรือว่าจะกดดูรายละเอียดต่างๆของบ้านได้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ